สวัสดีครับ ผมอนุพงศ์ จิโนนะครับ วันนี้จะมาเนี่ย ยำไข่นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีนะครับ อย่างแรกก็เอาไข่ลงไปในหม้อที่เราต้มแล้วนะครับ เทลงไปเลยครับ แล้วก็รอสักกำครับให้ไข่มันสุกนะครับก็ค่อยเอามาแกะนะครับ แกะแล้วเราจะยำให้ดูนะครับ โอเคนะครับ จะมาบอกนะครับว่าใส่อย่างห้องนะครับ กระเทียม หอมแดง พริก น้ำปลา ใบหอม ผักไผ่หรือว่าผักแพรวนะครับ ผักชีนะครับ หรือว่าหอมป้อมนะครับ แล้วก็รสดีไว้หัวใจครับผงชูรสล่อเล่น แล้วก็เกลือนะครับ แล้วก็น้ำมาตำนะครับ นี่ใส่กระเทียมไปครับ หอมแดงครับ พริกไข่มักเผ็ดก็ใส่หลายๆนะครับ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนะครับ มันจะได้ตำละเอียดเข้ากันได้นะครับ อืม โอเคครับ แล้วก็ตำตำครับ ตำตำตำรวมกันนะครับให้มันละเอียดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปยำครับพอละเอียดแล้วนะครับ โอเคครับตำละเอียดแล้วนะครับเราก็ตักฟอที่เราตำนะครับ อ่า พอดีไข่ที่เราเตรียมไว้ครับสุกแล้วนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็น้ำร้อนครับ เทใส่เลยครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ในน้ำร้อนนะครับ เทไปเลยครับ อืม แล้วก็ใส่ ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ อืม มานี่ก็พอแล้วครับ ผักไผ่ใบหอมครับ หอมป้อมครับ ใส่เข้าไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ครับ แล้วก็คนเข้าไปครับ คนเข้าไปให้มันเข้ากันนะครับ ครับก็แค่นี้นะครับ จบไปเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ซับสไครบ์ อนุพงศ์ จิโนกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับสวัสดีครับ